ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณวันที่ 19 ย่างก้าวมหัศจรรย์ ข้าพเจ้าเตือนตนเองทุกวันวันละหลายร้อยครั้งว่าชีวิตทั้งภายในและภายนอกขึ้นอยู่กับแรงกายของคนอื่นทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่และที่สิ้นชีวิตไปแล้วและเตือนว่าข้าพเจ้าต้องทุ่มเทตนเพื่อให้คืนกลับไปด้วยมาตรฐานเดียวกับที่ข้าพเจ้าได้รับและยังคงได้รับอยู่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และด้วยถ้อยคำเหล่านั้นไอน์สไตน์ได้มอบของขวัญที่เท่าเทียมกันก็คือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แก่เราเขามอบความลับอันน่ามหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนั่นก็คือการสำนึกรู้คุณในทุกๆวันไอน์สไตน์คือแรงบันดาลใจในเบื้องหลังปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันที่ 19 นี้ วันนี้คุณจะกล่าวคำขอบคุณ100 ครั้งเหมือนไอน์สไตน์ และแน่นอนคุณจะทำมันในวันเดียวเท่านั้น ในปฏิบัติการย่างก้าวมหัศจรรย์คุณจะก้าว1ก้าวและกล่าวคำว่าขอบคุณ ในขณะที่คุณเท้าแตะพื้นคุณจะกล่าวคำว่าขอบคุณ ก้าวเท้าขวาขอบคุณก้าวเท้าซ้ายขอบคุณทำไปอย่างนี้จนครบ100 ครั้งหรือมากกว่าก็ได้ สิ่งที่ดีที่สุดในปฏิบัติการย่างก้าวมหัศจรรย์ก็คือคุณย่างก้าวมหัศจรรย์กี่ครั้งก็ได้ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้เช่นคนตื่นนอนแล้วคุณก็เดินลงไปอาบน้ำไปทำงานไปสถานที่ต่างๆคุณก็นับไปเลย100 ครั้งหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าคุณสังเกตความรู้สึกของตัวเองก่อนเริ่มเดินคุณจะพบว่า เมื่อคุณเดินไปแล้วและทำปฏิบัติการนี้ความรู้สึกหลังจากปฏิบัติการย่างก้าวมหัศจรรย์มันจะแตกต่างออกไปกันเลยทีเดียวอย่างเห็นได้ชัด ไม่สำคัญว่าคุณจะสำนึกรู้คุณได้มากแค่ไหนขณะปฏิบัติแต่ยืนยันได้ว่าคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนหลังปฏิบัติการนี้ถ้ากำลังรู้สึกแย่ๆอยู่ปฏิบัติการย่างก้าวมหัศจรรย์จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และถึงจะรู้สึกดียอดเยี่ยมอยู่แล้วก็จะยิ่งยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นไปอีก โดยสรุปแล้วเมื่อคุณทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้เรียบร้อยก็คือการก้าวเดินไปแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณเป็นจำนวนทั้งหมด100 ครั้งหรืออาจจะมากกว่า แน่นอนมันจะมีกี่วันกันนะในชีวิตนี้ที่คุณเคยได้กล่าวคำว่าขอบคุณถึง100 ครั้งในวันเดียวแต่ว่าไอน์สไตน์ทำเช่นนี้ทุกวันเลยนะครับ สรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 19 ย่างก้าวมหัศจรรย์ข้อที่ 1 ตื่นเช้ามาให้คิดถึงสรรพสิ่งในชีวิตทุกสิ่งรอบตัวแล้วคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตให้มากที่สุดแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ข้อที่ 2 ให้คุณทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ด้วยการย่างก้าวเดินมหัศจรรย์เช่นเวลาที่คุณเดินก้าวเท้าขวาคุณก็พูดคำว่าขอบคุณก้าวเท้าซ้ายคุณก็พูดคำว่าขอบคุณทุกครั้งที่คุณก้าวเดินไปในวันนี้ให้ขอบคุณอย่างน้อย100 ครั้ง อย่างน้อยนะครับคือ100 ครั้ง หรืออาจจะเป็น 109 เดิน แต่หมายความว่าไม่ได้ให้คุณต้องเดินแบบรวดเดียว 100 นะครับ คุณลุกเดินไปไหนก็แล้วแต่ สมมติว่าคุณนั่งทำงาน และคุณลุกเดิน คุณก็นับไปเลย ต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางครั้งคุณไปสถานที่อื่น คุณต้องขับรถไปต่างสถานที่ และคุณต้องเดินบนพื้นดิน ให้คุณพูดคำว่าขอบคุณ ทุกครั้งที่คุณก้าวเดินไป คุณจะพูดคำว่าขอบคุณ เพราะฉะนั้นพูดในใจหรือจะพูดออกเสียงก็ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ก่อนที่คุณจะหลับไปคืนนี้ ทบทวนสิ่งดีๆที่คุณได้รับมาในวันนี้กำก้อนหินมหัศจรรย์แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ สำหรับคนที่ต้องการทบทวนนะครับ The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณทั้งหมด ให้คุณไปที่ playlist หนังสือเสียง The Magic นะครับ ซึ่งโอป้าสร้าง playlist แยกไว้ให้นะครับ มันจะมีทั้งหมดนะครับ 20 กว่าวันเลยทีเดียว ให้คุณทำทั้งหมดนะครับ และแน่นอนอยากจะให้คุณทำอย่างน้อย 5 เซตครับ เพราะฉะนั้นในเซตหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีประมาณ 25 วันนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณทำอย่างน้อย 5 เซต กลับมาฟังซ้ำแล้วก็รับแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งทำไมต้องฟังซ้ำเพื่อให้คุณได้เข้าใจอย่างมากที่สุด และอยู่ในช่วงอารมณ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำอย่างน้อย 5 เซตนะครับ วันนี้โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ